สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะก็พาทุกคนมาย้ายต้นดาวเรืองนะคะ แบบง่ายๆสบายๆนะคะ ไม่มีอะไรมากเนาะ ต่ายเตรียมดินลงในกระถางเรียบร้อยแล้วนะ นี่ค่ะ ดาวเรืองเขาเกิดเองนะคะ เมล็ดอาจจะปลิวมาหรือนกคาบมานะ แล้วก็ทำให้ต้นเขามาเติบโตอยู่ในกระถางของต้นพริกแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ อยู่ในกระถางต้นพริกนะ แต่มีลูกดาวเรืองเนี่ยเยอะเลยนะคะทุกคน นี่ ต้นกล้าเล็กๆเขาเกิดมาเต็มเลยค่ะ ลูกดาวเรืองนะคะ มาจากไหนนะคะ ไม่ได้มาจากไหนไกลเลยค่ะ ก็นี่เลย เนี่ยค่ะ เป็นดอกแก่ๆที่เขาร่วงหล่นนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้อยู่ใกล้กับกระถางอาโกนิมานะคะ กระถางอาโกนิมานี้ก็มีปัญหาอยู่ใบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวขอลอกใบที่มีปัญหาออกเลย อ้าว นี่นะคะ ใบนี้มีปัญหา เนี่ยค่ะ ลูกดาวเรืองนะ เกิดเต็มเลยบริเวณนี้ค่ะ เดี๋ยวรอเขาโตสักหน่อยเราก็จะขุดย้ายเขานะ หรือจะอาจจะให้อยู่ตรงนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวดูอีกทีนึง เขาเกิดเองนะคะ เมล็ดร่วงนะคะ แก่ๆ ร่วงหล่นตรงนี้ ปล่อยตามธรรมชาติเลยค่ะทุกคน ส่วนต้นนี้นะคะ ก็จะปล่อยให้เขาอยู่แบบนี้ไม่ได้นะ ไม่งั้นจะมาเบียดเบียนต้นพริกนะคะ ต้นดาวเรืองพันธุ์นี้เขาค่อนข้างใหญ่ด้วยนะ แต่ก็เลยจะมาขุดย้ายเขานะคะ ก็กลัวจะโดนรากของต้นพริกอยู่เหมือนกัน ได้แล้วนะคะ ย้ายมาค่ะ แต่ว่าต้นดาวเรืองเนี่ยนะคะ เขาปลูกง่ายค่ะ ปลูกง่ายเกิดง่ายนะ คือตอนนั้นน่ะต่ายเคยย้ายดาวเรืองแบบนี้แหละค่ะ แล้วตัดรากขาดนะคะ รากเนี่ยขาดคือแบบเหลือรากน้อยมากค่ะ ทีแรกนึกว่าจะไม่รอด ปรากฏว่ารอดแล้วก็เติบโตดีด้วยนะคะ คือดาวเรืองเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกง่ายเกิดง่ายทนจริงๆเลยค่ะ ทนต่อสภาพอากาศทนต่อดินนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับการย้ายต้นดาวเรืองนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆสั้นๆนะ พาทุกคนมาย้ายต้นดาวเรืองลงในกระถางนะคะ ก็ไม่ได้ทำยุ่งยากอะไรเตรียมดินไว้แล้วก็ย้ายลงมาเลยนะ ส่วนดินที่แหว่งๆนะคะ อยู่ในกระถางต้นพริกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต่ายก็กลบๆเขาแล้วก็เดี๋ยวต้องเติมปุ๋ยกับต้นพริกแล้วค่ะ เพราะว่าดินเขาลดน้อยลงแล้วเนาะ เราสังเกตดูนะ ขอบกระถางเนี่ยลดมาเยอะเลย จริงๆต้องให้อยู่ขอบนี้นะ เดี๋ยวต่ายต้องหาดินมาปรุงเพิ่มนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปพาทุกคนมาเติมดินที่โคนต้นพริกกันค่ะ เติมดินยังไงนะคะ ให้เราได้ต้นพริกที่อุดมสมบูรณ์เจริญเติบโตนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวก็ไปรดน้ำกันต่อเลยค่ะ พอดีมีน้ำเปล่านะคะ อยู่ในถังนะคะ สักหน่อยเนาะ เราก็เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป กะกะเอาค่ะ รดราดต้นดาวเรืองลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะก็สั้นๆเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ